สวัสดีค่ะ มาพบกับเอรถบ้านพลอยขวัญนะคะ ในช่วงแนะนำรถค่ะ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ สี่สิบเอ็ด แล้วค่ะ วันนี้นะคะเอจะมาเสนอตัว Toyota VENTURY นะคะ เป็นเครื่องยนต์นะคะ สองพันเจ็ดร้อย ซีซี ค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แรงม้านะคะ เครื่องยนต์ สี่ สูบค่ะ เป็นรถปี สองพันสิบสอง นะคะ สีขาวค่ะ เป็นรถเกียร์ออโต้นะคะ ออปชั่นภายในนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ power ค่ะ เครื่องเล่นนะคะ มี ดี วี ดี จอภาพนะคะ ครบเลยค่ะ บลูทูธ กระจกปรับไฟฟ้า เซ็นเซอร์แบบรอบคันนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กเลยค่ะ ภายในนะคะ ห้องโดยสารนะคะ กว้างมากค่ะ นั่งสะดวกสบาย เหมาะแก่การเป็นรถครอบครัวมากเลยค่ะ รถคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รถบ้านพลอยขวัญตอบทุกโจทย์ที่คุณต้องการ สนใจนะคะ ติดต่อโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง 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 แล้วพบกัน อี พี ถัดไปนะคะ